เบิ่งพี่น้อง ผมพามาเบิ่งอันนี้ อันนี้มันเห็ดอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่น้อง มันคือดอกใหญ่ นี่ครับ เห็นบ่ ตีนใหญ่ๆพี่น้อง มัน คือเห็ด เห็ดน้ำผึ้งบ่ คือดอกใหญ่แท้ เบิ่งพี่น้อง เห็ดหยังนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกใหญ่ๆจั่งซี้พี่น้องเอ้ย มัน มันจะคล้ายคล้าย คล้ายคล้ายเห็ดน้ำผึ้งครับ เอ่อ เห็ดผึ้งขมอะนะ นี่ มัน มันเรา เราลอกออกมามันเป็นจั่งซี้ คือขนมปังอะพี่น้อง เบิ่งเนื้อมันนี่คือขนมปังเลยพี่น้อง กล้องบ่ชัดแหน่เด้อพี่น้อง เบิ่งครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆแหม เบิ่ง พู้น ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ป๊าด มันเห็ดอิหยังพี่น้อง ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ พู้น ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เบิ่งขามันพี่น้อง ขาบักใหญ่เลย แต่อันนี้มันโดนฝนพี่น้อง มันโดนฝนแล้วมัน อาจเละๆแหน่ มันหอมคือ เอ่อ คือบัก บักตาลไหม กลิ่นมันคือบักตาลเลย ลูกตาลนะครับ ลูกตาล บักใหญ่เลยครับ เป็นจุ่มเลย บ่รู้ว่าเห็ดอิหยังครับ อืม สวัสดีครับ มาพ้อกับ บ่าวเก่ง คือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวเก่งก็สิว่าจะพา มาลอง ใส่เบ็ดเบิ่งครับ ใส่เบ็ดกลางวันเบิ่ง ว่ามัน สิดีคือกลางคืนบ่ นี่ครับหมาย เป็นหมาย อ่าง เอ่อ บ่แม่นอ่างครับ มันเป็นแบบ เอ่อ ห้วยครับ ห้วย บ่แม่น บ่เชิงห้วยดอกครับ มันเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกอิหยังน้อครับ อ่า แล้วแต่ ผู้ใดจะเอิ้นเนาะครับเนาะ เบิ่งครับนี่ติดถนนนะครับนี่ รถแล่นลืมๆนู่นล่ะครับ อ่า มาลองเบิ่งครับมื้อนี้ เบ็ด เบ็ดเราครับ มื้อนี้เอามายี่สิบคันครับ เบ็ดแล้วก็เหยื่อครับนี่ จะลองเบิ่งครับ เนื้อหมู นี่ครับ เนื้อหมูครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่ง ว่ามัน สิกินบ่ มันจะมีโตให้เราเห็นบ่ ครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งเด้อครับเดี๋ยว อ่าผมจะใส่ ไหลไปเลยครับนี่ แต่นี่เลยครับไหลไปโอ้นนะครับยาว ยาวหอดพุ่นแล้วครับ ข้างหลังนู่นแล้วครับ ยี่สิบคัน ลองเบิ่งครับ อันนี้ก็มาครับบ่าวออบครับ โอ้ยบ่าวออบเพิ่นนั่ง ตกปลาอยู่พุ่น เดี๋ยวผม ใส่เบ็ดแล้วผมก็ว่าจะมา ลองตกเบิ่ง คือกัน รอรอรอเบิ่งครับเดี๋ยวใส่เบ็ดจักคราวก่อนเนาะครับเนาะ รอเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งพี่น้อง ปลาน้อยมันเข้ามากินพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ปลาน้อยมันเข้ามาเล่นก่อนครับ ใส่ยังบ่แล้วเลย ครับผม อ่าเบ็ดก็ใส่เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ผ่านรถแล่นลืมๆเลยครับ จากสะพานนี่ใส่แต่พูนครับ เอ่อ ใส่ตั้งแต่พุ่นมา อ๋อที่ ยาวมาตามตามนี่แหละครับตามนี่แหละครับมา ยี่สิบขั้นครับ ลองเบิ่งว่ายี่สิบขั้นจะได้มีโตบ่ ว่ามันจะหมานหรือบ่หมานมื้อนี้พี่น้อง มาลองใส่กลางเว้นให้เบิ่ง เอาเหยื่อหมูนี่แหละครับ เหยื่อเนื้อหมูเฮานี่ ครับเดี๋ยวรอลุ้นไปนำกันเดี๋ยว <coughs> ไปเบิ่งบ่าวออบ ตกปลาเหมือนกันครับ นี่มากับบ่าวออบครับเดี๋ยวเบิ่งภาพไปเบิ่งบ่าวออบตกปลาครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ฮู้ครับว่าเห็ดอีหยังดอกครับนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง คือคล้ายๆเห็ดผึ้งนะครับ แต่เห็ดผึ้งมันคือสิโตมันดอกใหญ่แท้ เบิ่งพี่น้อง เออ เห็ดอีหยังคือมันใหญ่แท้ใหญ่คัก ใหญ่คักๆครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ฝ่ามือ นี่พี่น้อง เห็นเห็นชัดบ่พี่น้อง โอ้ เห็ดครับ จักเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นคือกันล่ะเบิ่ง ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับว่าเห็ดอีหยัง เนาะ เห็ดอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆ ส่ำจานกินข้าวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวออบครับนี่ โอ้นี่บ่าวออบครับ ตกปลาครับ
ปลาก็ยังบ่เห็นตัวปลาเลย
โอ้ โอ้ครับบ่าวเก่งลงไว้ขั้นหนึ่ง เอาขา ขาตั้งกล้อง มาเฮ็ดเป็นขา ขาขาเบ็ดครับโอ้จัง ใส่ผิดประเภทครับ แต่ก็จังอยู่ รอลุ้นไปนำกันพี่น้อง มาแล้วครับ แบบเบาออกปลายังครับ
นี่แหละตัวปลาครับ
โอ้ลูกปลาพันปลาครับ พี่น้องเอ้ยปลาหมอ
โอ้ยเป็นฟองสวดๆเลย หากำลังเริ่มของหยามันเอาข้างหน้า
อืม ครับ
โอ้ยยุบตัวน้อย
ช่างเบาออก ตัวน้อยบ่เท่าใดครับกินลึกครับ โอ้จังเลยบัดที่นี่
หัวกระเป๋าครับ
<laughs> ต้องใส่อุปกรณ์เสริมครับ
เมียอุตส่าห์ซื้อให้กระเป๋าลาย
อืม
มุดก้อยจ้อย
โอนครับอุปกรณ์เสริม ครีมตัดไฟครับพี่น้องโอ้ยจัง จังพี่น้องเอ้ย โอน โอ้ย แงะครับแงะครับ บ่แม่นแงะตะปูนะครับแงะปากปลา โอ้จังพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยกินลึกครับ โอน เกือบมันได้เสียบ พี่น้อง ทุ่งนาพี่น้อง นกตุ่มหลายๆเด้อพี่น้อง นกตุ่มมันฮ้องหลายโตเลย เต็มเลยครับอยู่ในป่าเขา นั่นครับ อาจจะไกลเนี่ยครับว่าจะบ่ได้ยินเสียงมันมันฮ้องอยู่ โอ้เขา เขาเขาก็งามงามครับเป็นเขาเฮาเลยครับนี่เขาเขา งามงาม น้องเอ้ย อ่อนซ่อนเลยเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นปลานำกัน
งาม
มาอีกแล้วครับ ลูกปลาพันปลาครับพี่น้อง
ว้ายบ่น้อยเด้อบ่เข็งตัวนี้
เบิ่งครับ ตัวนี้กินบ่ค่อยลึกครับ อุปกรณ์เสริมครับ
ปลดง่ายปลดคล่องดี บ่คือเราเอามือปลด เจ็บมือเว้ย เงี่ยงปลาเข็ง
อันนี้ถ้วยเหยื่อปลาเด้อครับบ่แม่นถ้วยเหยื่ออาหารเฮา เหยื่อปลาครับนี่ โอ้โห
ส่ำนี้ล่ะครับเหยื่อผม
โอ้ยเหยื่อห้ำครับพี่น้อง
บ่ต้องใช้ก้อนใหญ่มันเปลือง
อืมเปลืองครับบ่าวออบอกว่าใส่หลายมันก็เปลือง ใส่หน่อยมันก็ได้คือกันเพิ่นว่า
ตกเบ็ดก็ย้านเปลืองพะนะ
อืม
เอาธรรมชาติครับกินธรรมชาติ
นี่ เป็นไงครับ
พอได้กับข้าว
หากินแบบธรรมชาติครับพี่น้องเอ้ย แกก็มาแล้วครับ
แม่นอยู่นี่อยู่บ่กวนเบ็ดข่อยยุบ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 แต่ว่าปานนี้มันเลิกเขา
ผู้รับเหมามาแล้วครับพูน ตั้งเข้ามาแล้วครับ ผู้รับเหมาไงเพิ่นน่ะ อ๋อ ไอ้ยา เอาละพี่น้อง ผู้รับเหมาใหญ่เขา ประมูลได้แล้ว มืดฟ้ามัวดินมาเลยพี่น้องเอ้ยพูด โอ้ จำนับเลยพี่น้องเอ้ย หลบฝนก่อนตอนนี้ ว่าจะพาพี่น้องไป ลุ่นเบ็ดสักหน่อย เดี๋ยวอดใจรอพี่น้อง ตอนนี้หลบฝนก่อน นี่ครับ บ่าวออบ เปลี่ยนหมายคือกันครับโอ้ย ผู้รับเหมาเขาประมูลได้แล้ว ต้องเปลี่ยนหมายครับ อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมครับ หุ้มครับ เอา การหาอยู่หากินเป็นเรื่องธรรมชาติครับพบกับฝนฟ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมเด้อพี่น้อง รอให้ฝนหยุดเดี๋ยวพาพี่น้องไป ยามเบ็ดลุ่นเบ็ดน้ำกัน
มีอีกขั้นหนึ่งอยู่ดิ
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ ไปเบิ่งเบ็ดมา ก็ ไม้นี่ก็ ผิดหวังครับบ่มีแต้มเลยพี่น้องเอ้ย ก็ นี่ครับ เบ็ด ก็มี สามหลังครับ เสือกเบ็ดหายไปเลยครับ รุดเลยหัก ปลายมันหักครับผม นี่ครับปลายหัก หักสามขั้นครับ เออบ่มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาไว้ โอกาสหน้าเด้อพี่น้อง เราจะหาเวลาว่างๆมา แก้มือให้พี่น้องเอ้ย ก็นะเสียงนกตูมห้องพี่น้อง เสียงนกตูมมันห้องอยู่ในป่าเขา นี่ครับ โอ้ยนกกระย่าง มื้อนี้ก็ มาหา ตั้งใจมาหาปลาพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ บ่ได้แต้มให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆหรือโอกาสดีๆ ผมจะลองมาต่อนกตูมเบิ่งพี่น้อง หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ในป่าเขาเนี่ย เนี่ยครับ หลายครับหลาย ที่เห็นเห็นบินอยู่นี่ก็ห้าหกตัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลองมาต่อสักมือหนึ่ง ครับเดี๋ยว มื้อนี้ก็ผมมีแต้มเด้อพี่น้อง นี่ครับ ยังอยู่คือเก่าครับขั้นเบ็ด ได้ขั้นเบ็ดขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เอา เป็นว่ามื้อนี้ก็ เนาะครับบ่าวออบ บ่าวออบก็ คือเก่าครับ โอ้ถนัดเรื่องการตกปลา การซ่องหนู ต้อง ยกให้เพิ่นเลยครับ กล้องอาจจะดินดินในจักหน้อยนะครับเพราะว่าลมมันแห้ง มืดมาอีกแล้วครับคุณครับ โอ้ยผู้รับเหมา ยังบ่แล้วครับ มายกหนึ่งแล้วก็ยังบ่แล้วมายกสองอีกว่าทีนี้ ก็คงจะนี่ก็ มืดแล้วครับใกล้มืดแล้ว หกโมงกว่าแล้ว ก็คงจะต้อง เข้าบ้านแล้วครับ บ่มีแต้มหรอกครับมื้อนี้ ครับฝากกดติดตามช่อง บ่าวเก่ง หาอยู่หากินนำเด้อครับ กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวเก่งได้หาคลิป เอ่อเฮ็ดคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับอาจจะพาไป หานกแน่หาปลาแน่ครับ ฝากติดตามช่องนำเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ